สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ทรงห่วงใยผู้ป่วยและการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีความรุนแรงมากขึ้นในปัจจุบัน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โดยรองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมณฑาพรหมบุญ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเชิญวัตถุดิบสำหรับการประกอบอาหารพระราชทาน ไปมอบแก่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ประกอบด้วยไข่ไก่สดพระราชทานจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ฟอง รวมทั้งอกไก่สดแช่แข็ง เนื้อสันในไก่สดชุบแป้งทอด เป็ดสดแช่แข็ง ข้าวหอมมะลิ ข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูป ผักรวมมิตรแช่แข็ง ทูน่าก้อนในน้ำเกลือ ผงพะโล้ น้ำมันปาล์ม เครื่องผัดกระเพรา น้ำพริกแกงเขียวหวาน น้ำพริกแกงเผ็ด เครื่องปรุงรสต่างๆ น้ำดื่ม และแอลกอฮอล์ล้างมือ โดยมีนายขรรค์ประจวบเหมาะ ประธานกรรมการมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และนางภาสินี ลิ้มอติบูลย์เป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ป่วย และบุคลากรทางการแพทย์ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ด้วยมีพระราชปณิธานมุ่งมั่นในการช่วยเหลือประสบนิกรชาวไทย ให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี อันเป็นต้นแบบที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา น้อมนำมาปฏิบัติในการช่วยทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นและส่วนรวม